เชื่อนะว่าทุกความสำเร็จมีเบื้องหลังซ่อนอยู่เสมอ
ในงาน meeting ตะเวนจกจูเนียร์นะครับผมน้องๆ บางคนเขาก็ได้รางวัลไปแล้ว แต่ก็จะมีน้องบางคนที่เรียกได้ว่าอยู่เบื้องหลังของงานนี้แล้วกันเดินทางมาไกลจาก โคราชนะครับผมแล้วก็เป็นเหมือนศูนย์รวมเป็นพี่ใหญ่ของทีมจูเนียร์เราก็จะมีของขวัญชิ้นหนึ่งมาให้น้องเขาน้องเขาอุตส่าห์ทำถ้วยทำอะไรต่างๆ มาเพื่อคนอื่นเนาะวันนี้เราอยากทำอะไรเพื่อเขาบ้างนะก็เดี๋ยวเราไปพบกับคนตกบึก SH โคราชกันเลยครับ ก็นี่นะครับนี่คือน้องเกตนะครับผมเรียกได้ว่า งงใช่ไหมว่าจะทำอะไร วันนี้พี่มีของมาให้ พี่ประทับใจที่เรา ช่วยคนอื่น ตลอด แล้วก็เบื้องหลังเขาไม่ได้รางวัลอะไรนะถ้วยเขาก็ไม่ได้นะตอนนี้เขาอยากแข่งแต่ เขาก็ทำถ้วยมาให้ ดูแลน้องๆ ทั้งแบบตลอดจนมาถึงวันนี้นะครับ ก็พี่ขออนุญาตให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆน้องเกณฑ์แล้วกันเนาะก็ฝากคนตกบึก SH Fishing ด้วยนะครับผม สวัสดีครับกลับเดินทางกลับดีๆครับ